สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิลุนซาวด์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ จัดส่ง ทางเมืองอุบลราชธานีครับ เซต16 แท่งครับ สูง 2 เมตรครับ 32 พิกเซล เป็นหลอด อะไรอะ <laughs> กล่อง control ตัวใหญ่นะครับกล่อง control ตัวใหญ่นู่นข้างล่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ auto ทุกอย่างครับ เป็นกล่องตัว 2024 นะครับ เป็น IC ตัว 2024 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่พูดมาก <laughs> ลายธงชาติวิ่งเข้ากลางครับ
ระบบแสงสีเสียงจากทีมงานอุบลสายสาครับ ออกแบบดีนะโดยทีมงานสุชาดาแดน เรียบเรียงประสานเสียงดีโดยทีมงานเครื่องได้มิวสิก ส่งความสุขแด่พระแฟนเพลงครับ
สูง 2 เมตรครับ ไปใส่แผงหลัง 8 แท่งครับ แล้วก็ โครงตู้ลำโพงข้างหน้าข้างละ 4 แท่งครับ เป็น 16 แท่งนะครับ เป็น dot เป็น bar ลายไฟวิ่งเป็น dot กับหยดน้ำ อันนี้หันลงครับ แล้วก็มีไอ้น้ำลงนะ <laughs> ไม่ใช่ขึ้น ตัวเขียวๆนะครับ วิ่งขึ้นก็ได้ครับ วิ่งลงก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ครับ หลอดเปลี่ยนสีได้ หลอด RGB Full Color นะครับ วิ่งทีละครึ่งแบบนี้ก็ยังได้ครับ ลายธงชาติเหมือนเดิมนะ วิ่งทีละครึ่ง อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ ผมปล่อยให้มันออโต้ แต่ว่า ถ้าใครอยากให้มันอยู่ลายนี้ทั้งคืนก็ตั้งค่าได้นะครับ ที่กล่อง control นะครับ รางอลูมิเนียมนะครับ สายเบอร์ 1อะไรอีกอะ เอาเป็นว่า ใครตามคลิปผมก็น่าจะรู้ดีสเปคงานครับ <laughs> รุ่นนี้แสงแรงครับ เหมาะกับเวทีครับ เพิ่มแสงลดแสงได้เหมือนเดิมครับ ถ้าใครจะไปใช้กับ หนังกลางปองกลางแปลงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ dot ขึ้นนะ 2 เมตร 2 เมตร โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ